สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของความพยายามนะคะ ชาวมังกรอาจจะมีความเหนื่อยล้าเข้ามาปนบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ เรื่องของการงานจะพบกับเรื่องของความท้าทายนะคะ ท้าทายความสามารถ ท้าทายความอดทนนะคะ โปรเจกต์โครงการหรือว่าแผนที่คุณวางไว้นะคะ อาจจะมี พยายามหาในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้มากขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าเมื่อยล้าท้อแท้ไปบ้างนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องของการงานภาพรวมนะคะ ก็ยังมีอุปสรรค ในด้านต่างๆนะคะ การค้าขายอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแนวทางนะคะ มองหาช่องทางใหม่ๆ หรือพยายามคิดค้นวิธีนำเสนอใหม่ๆนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่อยากเริ่มต้นธุรกิจที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้ไม่เหมาะกับการคาดหวังนะคะ ถ้ามีใครมารับปากจะช่วยเหลือ หรือสัญญาดิบดีนะคะ อาจจะมีเหตุให้ล่าช้าคาดเคลื่อนไปได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะเจ็บป่วยคิดมาก บางรายเกี่ยวกับความเครียดความดันนะคะ โรคหัวใจ ออกกำลังกายน้อยนะคะ ก็ให้พยายามฮึดสู้ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะกลับมาดีดังเดิมนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ คนที่คิดว่าใช่อาจจะไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจหรือไม่เหมือนที่คิดไว้นะคะ ทำให้เริ่มไม่แน่ใจในความรักที่เกิดขึ้นช่วงนี้ ก็ยังเป็นช่วงที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเหตุให้อึดอัด ห่างเหิน หรือว่าไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะกลัวว่ารักจืดจางลงไปบ้างนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรต้องอดทนแล้วก็เปิดใจให้กว้างค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ